สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ
Amazing in Universe นะคะ
รายการนี้นะคะไม่ใช่เป็นรายการประกวด Miss Thailand Universe นะคะ แต่เป็นรายการ
ที่จะบอกถึงองค์ประกอบของเอกภพนะคะว่ามีองค์ประกอบอย่างไรบ้าง ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในตอน
รูปร่างของเอกภพนะคะ เอกภพมีรูปร่างเป็นอย่างไร มีลักษณะเป็นแบบไหน ซึ่งในวันนี้ทุกคนก็จะได้รู้สงสัยแล้วใช่ไหมคะ
สงสัยแล้วใช่ไหมคะ
ถ้างั้นตามครอแคะ
กับครูโตได้เลยค่ะ
สำหรับต้นกำเนิดที่แท้จริงของเอกภพนั้นที่จริงมีอยู่หลายทฤษฎี แต่ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับจากนักดาราศาสตร์มากที่สุดในปัจจุบันก็คือทฤษฎีบิ๊กแบง ที่เชื่อกันว่าเอกภพเริ่มต้นจากความเป็นศูนย์ ไม่มีเวลา ไม่มีแม้แต่ความว่างเปล่า และเอกภพกำเนิดขึ้นโดยการระเบิด ซึ่งหลังจากการระเบิดนั้นเอกภพก็เริ่มขยายตัวออกไป ก่อนที่จะเกิดอนุภาคมูลฐานอะตอมและโมเลกุลต่างๆ เกิดขึ้นตามหลังนั้น ทั้งแรงระเบิดดังกล่าวยังทำให้เกิดแรงดันระหว่างกาแล็กซีต่างๆ ให้ห่างกันออกไปเรื่อยๆ ซึ่งแรงดันที่ถือว่าเป็นวิวัฒนาการของเอกภพนั้นมีอยู่ด้วยกัน2แรง นั่นก็คือแรงดันออกหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ และแรงโน้มถ่วงดึงดูดให้เอกภพเข้ามารวมตัวกัน ซึ่งทั้งสองแรงดังกล่าวนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดลักษณะของเอกภพนั่นก็คือเอกจักรวาล Universe คือระบบที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติ ข้อมูลสำคัญของเอกภพก็คือเส้นสเปกตรัม เอกภพแบบต่างๆ จากหลักฐานทางดาราศาสตร์ในปัจจุบันคาดกันว่า เอกภพน่าจะมีอายุประมาณ 15-20 พันล้านปี โดยมีการกำเนิดณจุดเริ่มต้นโดยเรียกว่าบิ๊กแบง ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของอวกาศและเวลา ขนาดของเอกภพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ในที่สุดเอกภพก็จะมีจุดจบด้วยกัน 3 แบบใหญ่ๆ ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นโดยรวมของเอกภพ ลักษณะทั่วไปของเอกภพมีดังนี้ 1. เอกภพแบน Flat Universe คือเอกภพที่มีความหนาแน่นของมวลสารและพลังงานในระดับที่แรงโน้มถ่วงได้ดุลกับแรงดันออกหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ในที่สุดเอกภพก็จะขยายตัวด้วยอัตราเร็วที่ช้าลง 2. เอกภพปิด Closed Universe คือเอกภพที่มีความหนาแน่นของมวลสารและพลังงานมาก เพียงพอจนแรงโน้มถ่วงสามารถเอาชนะแรงดันออกจากการระเบิดครั้งใหญ่ได้ในที่สุด เอกภพก็จะหดตัวกลับและถึงจุดจบที่เรียกว่า Big Crunch 3. เอกภพเปิด Open Universe คือ เอกภพที่มีความหนาแน่นของมวลสารและพลังงานต่ำเกินไป ทำให้แรงโน้มถ่วงไม่สามารถเอาชนะแรงดันออกหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ได้ เอกภพจะพยายามขยายตัวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอุณหภูมิของเอกภพเข้าใกล้ศูนย์กลาง เมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีพลังงานหลงเหลืออยู่อีก อะตอมและโมเลกุลต่างๆ จะหยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนที่ใดๆ เรียกว่า Big Chill แม้ว่าปัจจุบันเรายังไม่อาจทราบได้เลยว่าเอกภพของเราจะมีลักษณะเป็นแบบใดใน 3 อย่างนี้ รวมถึงไม่อาจทราบได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเอกภพจะส่งผลกระทบเช่นใดต่อโลก แต่ทุกวันนี้โลกก็ไม่ส่งสัญญาณเตือนกับเราด้วยภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก หากมนุษย์ไม่หันมาถนอมโลกมากขึ้น สักวันหนึ่งมนุษย์อาจจะต้องสูญพันธุ์เหมือนกับโลกไดโนเสาร์ก็อาจเป็นไปได้นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รู้ใช่ไหมคะว่ารูปร่างเอกภพของเรามีรูปการกี่แบบ มีรูปการ3แบบใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
แบบปิด แบบเปิด และก็แบบแบนค่ะ
ซึ่งสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นตอนอะไรเรื่องอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ซึ่งเคราะห์แคะขอบอกท่านผู้ชมไว้เลยค่ะว่ามันน่าตื่นเต้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เร้าใจ Amazing มากๆนะคะสำหรับวันนี้เคราะห์แคะ
ค่ะ พลูโต
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ